เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ footage ของทหารเกาหลีเหนือในสมรภูมิรัสเซียยูเครน เริ่มถูกเผยแพร่ออกมามากขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น footage วินาทีสุดท้ายของทหารเกาหลีเหนือที่กำลังถูกโดรนติดระเบิดพุ่งเข้าใส่ โดยเหตุที่ทหารเกาหลีเหนือกลายเป็นเป้าหมายหลักของโดรนฝ่ายยูเครนนั้น ก็มีได้หลายประการค่ะ แรกเลยคือ ยูเครนนั้นมีความกระตือรือร้นที่ต้องการพิสูจน์ให้ชาวโลกได้เห็นว่าเกาหลีเหนือได้ส่งทหารเข้ามาช่วยฝ่ายรัสเซียในการทำสงครามกับยูเครนจริง จึงพุ่งเป้ากับการใช้โดรนกับทหารเกาหลีเหนือ โดยหวังที่จะสามารถจับภาพใบหน้าของทหารเกาหลีเหนือได้ สอง ค่ะ มีการคาดการณ์ว่าทหารเกาหลีเหนือที่ถูกส่งมา แม้จะเป็นทหารจากหน่วยรบหัวกะทิของกองทัพเกาหลีเหนือ แต่พวกเขาก็ไม่ได้ถูกฝึกมาให้รับมือกับการรบในสงครามรูปแบบใหม่ โดยเฉพาะสงครามที่มีการใช้โดรนกันตั้งแต่ระดับหมวดไปจนถึงระดับกองพล อีกทั้ง awareness หรือการรับรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ของทหารเกาหลีเหนือก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นศูนย์หรือติดลบค่ะ เพราะแม้ในเกาหลีเหนือจะมีการใช้โดรน แต่ส่วนใหญ่โดรนที่ว่านั้นก็จะเป็นโดรนตรวจการระดับกองพันหรือกองพล ซึ่งทหารส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงได้เลยค่ะ อีกทั้งยังเป็นไปได้อีกด้วยนะคะว่า หลักนิยมของกองทัพเกาหลีเหนือณเวลานี้ ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการใช้หรือการรับมือโดรนติดอาวุธ ทำให้พลทหารเกาหลีเหนือที่ถูกส่งไปยูเครน ไม่รู้จะรับมือกับมันยังไง จึงกลายเป็นเป้าให้โดรนของยูเครนไปโดยปริยายค่ะ แล้วทำไมเกาหลีเหนือที่อาจรู้อยู่แก่ใจว่าทหารของพวกเขาอาจไม่มีขีดความสามารถในการรบในสงครามรูปแบบใหม่ แต่ก็ยังส่งไปให้โดรนสังหารเหมือนผักปลา ในส่วนนี้นะคะก็ต้องขอบอกก่อนว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเขาไม่ได้ส่งเพียงแต่กำลังทหารเท่านั้น แต่ยังส่งอาวุธไปด้วย อย่างรถถังติดจรวดต่อสู้รถถังแบบ เอ็ม สองศูนย์หนึ่งแปด ปืนใหญ่อัตราจรขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร แบบ เอ็ม หนึ่งเก้าเจ็ดแปด และนอกจากนี้ยังส่งเครื่องกระสุนและอาวุธปืนไปช่วยฝ่ายรัสเซีย แล้วจากอาวุธและชีวิตของทหารที่ส่งไปให้เนี่ย เกาหลีเหนือได้อะไรกลับมา อย่างหนึ่งที่เราทราบนะคะคือได้เครื่องบินรบกลับมาค่ะ โดยพลเรือเอกซามูเอลปาปาโร ผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐภาคพื้นอินโดแปซิฟิก ได้เปิดเผยข้อมูลดังกล่าวในงานสัมมนา Reagan National Defense Forum ในช่วงต้นเดือนธันวาคม มีใจความว่ารัสเซียได้ตกลงที่จะส่งมอบเครื่องบินขับไล่แบบมิกยี่สิบเก้าและ เอส ยู ยี่สิบเจ็ด ให้กับทางเกาหลีเหนือเป็นการตอบแทน ที่ได้ส่งกำลังทหารอาวุธและเครื่องกระสุนจำนวนมากให้กับรัสเซีย เพื่อใช้สำหรับการปฏิบัติการทางทหารในยูเครน และแม้เครื่องบินขับไล่แบบมิกยี่สิบเก้าและ เอส ยู ยี่สิบเจ็ด จะไม่ใช่เครื่องบินรบที่ใหม่มาก แต่สำหรับเกาหลีเหนือนั้นนี่คือแพ็กเกจการอัปเดตกองทัพอากาศแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าอากาศยานจำนวนมากในกองทัพอากาศเกาหลีเหนือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอากาศยานแบบเก่า อย่างเครื่องบินรบเซินหยาง เจ ไฟว์ และมิกยี่สิบเอ็ด เครื่องบินสมรรถนะสูงของเกาหลีเหนือก็จะมีเพียงแค่เครื่องบินอย่างมิกยี่สิบเก้ารุ่นเก่าและ เอส ยู ยี่สิบห้า ซึ่งก็ไม่ได้มีจำนวนมากเท่าไหร่ค่ะเพราะงั้นการได้รับเครื่องบินเพิ่มเติมอย่างมิกยี่สิบเก้ารุ่นใหม่และ เอส ยู ยี่สิบเจ็ด ที่ถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินสำหรับภารกิจของน่านฟ้าโดยเฉพาะ มันก็อาจจะคุ้มค่าในมุมของเกาหลีเหนือ กับการนำอาวุธและชีวิตทหารไปแลกกับเครื่องบินรบใหม่จากรัสเซีย อีกทั้งก็ยังมีความเป็นไปได้อีกค่ะว่าเกาหลีเหนืออาจได้รับผลประโยชน์อื่นๆเพิ่มเติมจากรัสเซียในอนาคต ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ค่ะ หากใครชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Holiday Gift Festival เทศกาลของขวัญต้อนรับวันหยุด สินค้า Valor พี เอ็กซ์ ลดจัดให้ในราคาพิเศษ ไม่ว่าจะนำไปเป็นของฝาก ของที่ระลึก หรือของขวัญสำหรับจับฉลาก สามารถเลือกสรรได้แล้ววันนี้ทุกช่องทาง ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจ้งเพิ่มสำหรับลูกค้าเจ้าหน้าที่หน่วยงาน เพียงแสดงบัตรข้าราชการ จากปกติลด สิบเปอร์เซ็นต์ พิเศษลดเพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ช่องทาง Facebook ไลน์ แอด และหน้าร้าน ส่วนลูกค้าทั่วไปไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะยังได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกช่องทาง และทางเวเลอร์ของเราก็ขอแจกรางวัลสุดพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อครบ หนึ่งพัน บาท ได้สิทธิ์ลุ้นรางวัลสุดพิเศษ ประกาศผลแจกรางวัลวันที่ แปด มกราคม ปี หกแปด นะคะ ไปช็อปกันค่ะ